ผักสดค่ะผักสด สวยงามมากเลย ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ เอามือไปโดนหมองไหนล่ะ ปิดจ่อย สวยงามมากค่ะ ทำเพิ่งเสร็จค่ะทำเพิ่งเสร็จ ยายจำลองก็ทำตั้งแต่สี่โมงแลง จนว่าฮอดป่านนี้ล่ะพี่น้อง ห้าทุ่มก็ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง เออนั่งทำยายก็นั่งทำได้อยู่ แต่ว่าลุกขึ้นปวดแอว อุดหนุนหน่อยนะคะพ่อค้าแม่ขายออกพรุ่งนี้เช้าสองโมง อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน่อยค่ะ ผักสวยๆถุงละสิบบาทสิบบาท ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ กระหล่ำปีก็สวย แตงกวาก็สวย แตงกวาสวย สวยถุงละสิบบาทสิบบาท มันบ่ค่อยหนาวปานใดมันก็ถูกเด้ คันตอนหนาวหนาวเนี่ยมันแตงมันสิหด แตงมันสิบ่ออก เดี๋ยวเดินอ้อมมาก่อน เดินอ้อมก่อนนะคะ ขอโทษด้วย ผลไม้สดนะคะ พริกขี้หนูก็สด ส้มน้ำตาลหวาน สวยสดงดงาม สวยงามมากค่ะ